สวัสดีครับ ในคลิปนี้ ผมเองขออนุญาตมาแนะนำวิธีการเข้าเช็คยอดธุรกิจกิฟฟารีนของเรานะครับ นะขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเดี๋ยวเริ่มกันเลยเนาะ ในขั้นตอนแรกก็เข้าไปที่เว็บไซต์ กิฟฟารีน ดอท คอม นะพอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเรามาคลิกที่ รูปกุญแจ สีเทาๆเนี่ยที่เขียนว่า login นะครับเนี่ยคลิกไปปึ้ง นะครับก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้เราใส่หมายเลข สมาชิกของเรานะครับส่วนรหัสผ่านจะเป็นเลขท้ายสี่ตัวของบัตรประชาชนนะกรอกเข้าไปแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย นะครับหลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะพาเราเข้าไปสู่ หน้าที่เอาไว้ดูยอดนะครับ เอ๊ะไม่ไป กำลังเข้าแล้วนะครับ <coughs> หน้าแรกที่มันขึ้นมาให้จะเป็นข้อมูลส่วนตัวลองตรวจสอบดูได้นะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลผิดสามารถแจ้งมาที่ผมได้เดี๋ยวผมจะไปแจ้งแก้ไขให้ นะครับเราคลิก ตรง dropdown ลูกศรเนี่ยแล้วก็เลือกไปที่เช็คยอดทีมกลาง Gold Star เมนูอื่นลองไปเล่นกันดูนะครับอันนี้ผมให้มาเช็คยอดในเบื้องต้นก่อนนะรูปเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นรูปเราได้ นะครับรอบจำหน่ายเนี่ยสามารถเลือกได้สองรอบนะครับก็ตอนนี้ก็จะเลือกได้ในเดือนมกราแล้วก็กุมภา นะสำหรับภาพนี้ผมเป็นของเดือนมกรา นะครับ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับรหัสสมาชิกเรามีชื่อเรามีตำแหน่งปัจจุบันของเรานะครับยอดส่วนตัว สองหมื่นสามพัน ก็คือขายเอง ยอดลูกติดตัวก็คือยอดลูกทีมที่สมัครมาใหม่ในเดือนนี้นะครับ ของผมก็เป็นยอด สี่หมื่นสี่พัน เลยนะเยอะเนาะนะครับ ยอดต่อมาคือยอดกลุ่ม Gold Star ก็คือยอดที่รวมระหว่าง ยอดผมเองยอดส่วนตัวนะ ยอดลูกติดตัวคนที่สมัครใหม่แล้วก็ ยอดสมาชิกที่สมัคร มานานแล้วแต่ยังไม่ขึ้นโกนะครับส่วนยอดที่สี่ยอดที่เรียกว่ายอดกลุ่มตามตำแหน่งพาราไดซ์ไอ้ไอ้ที่ว่า สามแสนห้าหมื่น เนี่ยก็เป็นยอดของตัวผมเองทั้งทีม นะครับ ส่วนบรรทัดต่อมาจะเป็นจำนวนลูกทีมทีมกลาง Gold Star ที่ยังไม่ขึ้นโกตอนนี้ผมก็มี เอส เอ็น นี่คือ Silver นะ Silver Star ยี่สิบเก้า คน Bronze Star สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน Star นี่คือสมัครใหม่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า คนแล้วก็รวม องค์กรที่ยังไม่ได้ขึ้นโกเป็น หกร้อยเจ็ดสิบเก้า คน นะครับมาดูในส่วนของยอดกลุ่ม Gold Star นะที่ว่า หนึ่งแสนสองหมื่น เนี่ย นะครับยอดตรงนี้เนี่ยเขาจะเอาไปคำนวณในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยนะแล้วก็ ยอดแสนสองเนี่ยจะทำให้ผมได้โบนัสพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าพันหกร้อย เลยนะครับ เนาะสำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยอื่นๆหรือว่าไม่สามารถเข้าเช็คยอดได้เนี่ยสามารถแจ้งผมมาโดยตรง ได้เลยนะหลังไมค์ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือว่า Facebook โอเคขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ